สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวรอบรั้วภูธร ข่าวภูมิภาค ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสาม สยามไทย โดยทีมงานผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารใดบ้าง ไปติดตามรับชมจากศูนย์ข่าวแต่ละภูมิภาคครับ
นางสุทธิรักษ์พุ่มสวัยผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลำลูกกาพร้อมด้วยนายดอนสมิตเกตรินนายอำเภอลำลูกกาได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและเสริมสร้างความสามัคคีและนายประเสริฐหมุดทองคณะกรรมการสถานศึกษากศน.อำเภอลำลูกกาโดยมีพันตรีสำเริงคล้ายมงคลร้อยโทกิติศักดิ์สมเสียงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารคอยให้การต้อนรับด้านนางสุทธิรักษ์พุ่มสวัยผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลำลูกกากล่าวว่าการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษากศน.มีความรู้ความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติและเสริมสร้างความสามัคคีของคนในชาติซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักศึกษากศน.อำเภอลำลูกกาทั้งแปดตำบลรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบคนและได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกให้ความรู้ในการจัดอบรมในครั้งนี้
มีส่วนร่วมนะคะเราเราในสถาในสถานะที่เป็นสถาบันการศึกษา ก็มีหน้าที่หลักในการจะต้องจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยความเป็นมา ของ วีรบุรุษต่างๆนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ว่า ทุกทุกท่านเนี่ยมีความรักชาติศาสนาเป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยได้มีความ รักมีความจิตสำนึกว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยต้องรักชาติเทิดทูนชาติศาสนาแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนในการทำ มาเข้าค่ายในวันนี้นะคะก็มีการฝึกให้นักศึกษาเนี่ยได้มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบแล้วก็จะให้เขามีความสามัคคีในหมู่คณะของของนักศึกษาเองเพื่อตัวนี้ก็จะได้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตสามารถที่จะไปช่วยเหลือสังคมและชุมชนได้ในต่อไปค่ะ
ขวัญชัยวาจาพารวย รายงาน นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมฟันลันวิ่งมหากุศลสามสถาบันแพทย์ภูมิภาคตามที่สามสถาบันซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมสามสถาบันแพทย์ภูมิภาครวมใจไทยวิ่งปั่นปั่นน้ำใจเพื่อผู้ป่วยในภูมิภาคขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้มีการกำหนดกิจกรรมวิ่งปั่นผ่านจังหวัดสระบุรีสำหรับจังหวัดสระบุรีได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจึงได้จัดกิจกรรมมาร่วมกันส่งเสริมกิจกรรมสระบุรีวิ่งปั่นมหากุศลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวปล่อยตัวนักกีฬา Activity Run เดินวิ่งศาลากลางจังหวัดสระบุรีถึงสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตรต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมอบเงินบริจาคและรับใบประกาศนียบัตรและมอบโล่ตามความมุ่งหมายกิจกรรมสามสถาบันแพทย์ภูมิภาครวมใจไทยวิ่งปั่นปั่นน้ำใจเพื่อผู้ป่วยในภูมิภาคดำรงชื่นจินดารายงาน ที่หอประชุมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนายสมพิษพูลสวัสดิ์เกษตรจังหวัดอ่างทองนายปริญญาเขมชิตนายอำเภอวิเศษชัยชาญเปิดอบรมเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนของเกษตรกรจาก ยี่สิบเอ็ด ชุมชนรวม หกสิบห้า โครงการงบประมาณ ยี่สิบล้านหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทซึ่งโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดำเนินการภายใต้กรอบวงเงินที่ครม.อนุมัติตามแต่ละพื้นที่โดยแบ่งเป็นชุมชนทั่วประเทศ เก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ชุมชนได้รับการสนับสนุนงบประมาณชุมชนละ สองล้านห้าแสน บาทโดยการดำเนินงานต้องเป็นโครงการกิจกรรมในลักษณะการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยกระดับมาตรฐานสินค้าภายใต้กรอบโครงการ แปด ด้านประกอบด้วยด้านการผลิตพืชและพันธุ์พืชด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ด้านการจัดการศัตรูพืชด้านฟาร์มชุมชนด้านการผลิตอาหารการแปรรูปผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรด้านปศุสัตว์ด้านประมงและด้านการปรับปรุงบำรุงดินด้านนายสมพิษกล่าวว่าจังหวัดอ่างทองประกอบด้วย เก้าสิบเอ็ด ชุมชนได้รับการอนุมัติโครงการ สามร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการประกอบด้วยด้านการผลิตพืชและพันธุ์พืช หนึ่งร้อยหนึ่ง โครงการด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ หนึ่งร้อยห้า โครงการด้านการจัดการศัตรูพืช สิบสอง โครงการด้านฟาร์มชุมชน เก้า โครงการด้านการผลิตอาหารการแปรรูป แปดสิบสี่ โครงการด้านปศุสัตว์ สี่ โครงการและด้านประมง สิบสอง โครงการด้านการปรับปรุงบำรุงดินไม่มีโครงการงบประมาณรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดล้านสอง แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สุรชัยผลจันทร์ รายงาน ที่น้ำตกตาดใหญ่บ้านดงสะคลาน ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น พบว่าขณะนี้มีน้ำไหลผ่าน ทำให้ในวันนี้น้ำไหลผ่านโขดหินที่เรียงรายกันเป็นชั้นๆ ที่มีความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร ทำให้มีนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมาเที่ยวชมความงามของน้ำตกตาดฟ้ามากขึ้นนายปรัชญาทองแท่งไทย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบ กล่าวว่าน้ำตกตาดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน และในปีนี้พบว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลดีทำให้ในพื้นที่ต้นน้ำของน้ำตกตาดใหญ่ มีปริมาณน้ำต่อเนื่อง จึงทำให้มีน้ำไหลผ่านน้ำตกปริมาณมาก จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวชมความงามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบ และอุทยานแห่งชาติภูผาม่านได้เตือนนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่ โดยเฉพาะพื้นที่ด้านบนน้ำตก ได้ระวังการเล่นน้ำบริเวณจุดด้านบนน้ำตกที่มีความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร เพราะอาจจะลื่นตกลงมายันชั้นล่างของน้ำตก จะได้รับอันตราย ขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบและอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ได้เตรียมเจ้าหน้าที่คอยดูแลนักท่องเที่ยว คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความงามของน้ำตกตาดใหญ่ และจุดท่องเที่ยวต่างๆของอำเภอภูผาม่าน มากเหมือนเช่นทุกปีซึ่งน้ำตกตาดใหญ่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น ที่รอให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมความงาม ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมรับมือ หากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องหลายวัน เพื่อเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก หากนักท่องเที่ยวต้องการที่จะมาท่องเที่ยวน้ำตก ขอให้ติดต่อทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบ เพื่อที่จะได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลความปลอดภัย ยศวินรัตนโชติ รายงาน
ที่นี้เป็นพื้นที่อุทยานภูผาม่านนะครับแล้วก็
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์ได้รับผลกระทบจากพายุตาลัสทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ติดต่อกันนานหลายวันส่งผลให้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่โดยเฉพาะเขื่อนลำปาวและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง สิบแปด แห่งตลอดจนแหล่งกักเก็บน้ำธรรมชาติต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดมีปริมาณน้ำไหลเข้า ห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งนี้ในช่วง สาม วันที่ผ่านมามีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรโดยวันนี้ทางเขื่อนจะได้มีการระบายน้ำ สิบจุดเก้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรอย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันยังคงส่งผลให้ปริมาณน้ำในลำห้วยธรรมชาติต่างๆเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านในหลายพื้นที่โดยพื้นที่บ้านหนองห้างหมู่ที่สี่ตำบลโนนนาจารบ้านกุดตาใกล้ตำบลสายนาวังบ้านส้มป่อยและบ้านกุดกอกสะพังทองอำเภอนาคู และบ้านโพนสว่าง ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำลำห้วยยาง ที่ไหลลงมาจากเทือกเขาภูพาน มาสมทบกับแม่น้ำลำพะยัง ที่ไหลมาจากอ่างกักเก็บน้ำลำพะยะตอนบน อำเภอเขาวง และมาบรรจบกับลำห้วยห่องต้น อำเภอนาคู ส่งผลให้น้ำเอ่อเข้าท่วมที่นาเกษตรกรมากกว่า สองร้อย ไร่ และมีระดับน้ำสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตร จนทำให้ต้นข้าวของเกษตรกรจมน้ำนานเข้าสู่วันที่ ห้า ซึ่งเริ่มเน่าเปื่อยเสียหาย แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาให้การช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้มีรายงานว่าปริมาณน้ำในห้วยธรรมชาติต่างๆ ยังได้เอ่อเข้าท่วมพื้นที่นาของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอห้วยผึ้ง บริเวณสองข้างถนนสายห้วยผึ้งนาคูอีกหลายสิบไร่ด้วย ณัฐพงษ์ประชากูล รายงาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยพลตรีบุญยืนอินกวาง ผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดนายประทีปศิลปเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ป้องกันภัยจังหวัดนครสวรรค์นายพรสังสรรค์มงคลประสิทธิ์นายอำเภอชุมแสง นายสรชัยอธิปเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลชุมแสงนายสมบูรณ์สุวรรณโสพลสุริสมาชิกสภาจังหวัด อำเภอชุมแสง ทหารอาสาพร้อมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมขังเขตอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์โดยการขุดคลองต่างๆให้บรรเทาลงในการท่วมขังพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นชาวนาหากไม่มีการแก้ไขจะสร้างความเสียหายกับชาวนาที่อยู่เหนือน้ำ ที่อยู่เหนือถนนมีน้ำท่วมขังมาหลายวัน กว่าหมื่นไร่ทางชาวนาจึงขอให้หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพื่อทำให้ชาวนาในเขตอำเภอชุมแสงนับหมื่นไร่ได้รอดพ้นจากความเสียหาย ทางด้านนายธนคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะจึงได้ประสานงานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ให้นำเครื่องมือจักรกลมาขุดคลองณบริเวณถนนเลียบทางรถไฟตรงสะพานดำในเขตเทศบาลเมืองชุมแสงและได้นำเครื่องมือรถเบรกโฮจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดโป๊ะเรือ จากกรมเจ้าท่า นำเครื่องสูบน้ำจากกรมชลประทานและเครื่องจักรกลไปกำจัดวัชพืชขุดคลองตั้งแต่ปากคลองจระเข้เผือกในส่วนที่คับแคบให้ลึกและกว้างยิ่งขึ้นโดยจะเริ่มจากปากคลองเรื่อยไปจนถึงต้นคลองด้านบนเพื่อให้สามารถระบายน้ำจากคลองอ้ายแรมคลองบางไทรและคลองจระเข้เผือกให้ระบายลงสู่แม่น้ำน่านตรงจุดนั้นโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อัมพลจากสองทิพย์ ผู้สื่อข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริษัทสยามมิชลินจำกัดจัดกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนิรภัยภายใต้โครงการ มิชลินรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกนิรภัย มอบหมวกกันน็อกกว่า สองพัน ใบให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากนายสมชายหาญหิรัญ รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนายกฤษณะธนาวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเสกสรรไตรอุโคตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามมิชลินจำกัดและนายสุรสิทธิ์ศิลปะงามผู้จัดการมูลนิธิเมาไม่ขับมอบหมวกกันน็อกนิรภัยณโรงเรียน เวรุวันอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ด้านนายเสกสรรไตรอุโคตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามมิชลินจำกัดเปิดเผยว่า มิชลินได้ริเริ่มโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องถึง ยี่สิบห้า ปีสำหรับโครงการมิชลินรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนิรภัยได้ดำเนินการมาแล้วเป็นปีที่ ยี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมด้านความปลอดภัยบนท้องถนนและสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และผู้ที่ซ้อนท้ายเพราะรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ ที่ได้รับความนิยมในเขตเมืองและชุมชนต่างๆดังนั้นการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการใส่หมวกกันน็อกนิรภัยเพื่อป้องกันและลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุจึงสำคัญยิ่งโดยครั้งนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมให้ความรู้ด้านวินัยการจราจรแก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เพื่อปลูกจิตสำนึกด้านการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยด้วยนริดาชัยรัตน์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าจากกรณีที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในเขตอำเภอวังโป่งและอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากซึ่งปริมาณน้ำมีจำนวนมากประกอบกับในพื้นที่จังหวัดพิจิตรก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันล่าสุดมีรายงานว่าที่อำเภอตะพานหิน พื้นที่ในที่ลุ่มหมู่ที่สองหมู่ที่เจ็ดตำบลวังหลุมมีปริมาณน้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่แล้วเช่นเดียวกับอำเภอวังสายพูนห้าหมู่บ้านของตำบลวังสายพูนตำบลหนองปลาไหลหมู่ที่สิบสองพื้นที่การเกษตรก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นกันได้รับผลกระทบและความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ อำเภอโพธิ์ประทับช้างหมู่ที่สองหมู่ที่หกตำบลวังจิกนาข้าวมีน้ำท่วมขังต้นข้าวที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวเกือบสามร้อยไร่ชาวนาต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำยมซึ่งก็มีระดับสูงเสมอขอบตลิ่งแล้วเช่นกันนอกจากนี้สถานการณ์น้ำท่วมในเขตอำเภอทับคอมีแนวโน้มจะหนักหน่วงมากกว่าที่อื่นเนื่องจากน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลเข้าคลองวังแดงมีล้นคันคลองในหลายพื้นที่มวลน้ำจำนวนมากขณะนี้ไหลท่วมชุมชนบ้านใต้ในเขตเทศบาลตำบลทับคอน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามตะพานหินทับคล้อ ที่จุดบริเวณหน้าวัดทรงธรรมระดับน้ำและช่องการจราจรด้านซ้ายสุดของช่องการจราจรน้ำท่วมสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรแต่รถยังคงสามารถสัญจรไปมาได้แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบหกได้ร่วมกับนายโสพลพงษ์เหตานุรักษ์นายอำเภอทับคล้อ นายอัศเดชบูรณทวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับคล้อบูรณาการกำลังกว่าสามสิบนายลงพื้นที่ช่วยเหลือคนย้ายสิ่งของของชาวบ้านให้รอดพ้นจากน้ำท่วมและช่วยเหลือตามคำขอของราษฎรส่วนสถานการณ์ฝนตกขณะนี้ยังคงมีอย่างต่อเนื่องจึงทำให้น่าเป็นห่วงว่าในหลายพื้นที่จะส่อเค้าวิกฤตและอยู่ในสภาวะเสี่ยงกับภัยที่อาจต้องพบกับน้ำท่วมอีกครั้ง สิทธิพจน์เกบุ้ยผู้สื่อข่าวจังหวัดพิจิตรรายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้า อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เพื่อมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬากระเป๋านักเรียนและสิ่งของพระราชทานแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้ามีนายพินิจแก้วจิตคงทองนายอำเภอเชียงแสนคณะครูอาจารย์และคณะกรรมการสถานศึกษาและนักเรียนร่วมพิธี ดร.กำพลชัยนันท์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้าได้กล่าวว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้าได้ขยายโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนพื้นที่สูงพื้นที่ราบและเด็กพิเศษคลุมพื้นที่ห้าอำเภอให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพพร้อมทั้งได้จัดการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน ข้าราชการครู เก้าสิบหก คนพนักงานราชการ สอง คนครูอัตราจ้าง สามสิบแปด คนบุคลากรสนับสนุนการสอน สี่สิบสอง คนนักศึกษาประสบการณ์วิชาชีพ สิบเอ็ด คน โดยผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถเข้าเรียนต่อระดับอุดมศึกษาได้ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อยนักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีราชาประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน เจ็ด คน สำหรับวิชาชีพได้มีการพัฒนาร้านเสริมสวยเพื่อส่งเสริมและฝึกทักษะการงานอาชีพช่างเสริมสวยปรับปรุงร้านกาแฟเวียงเก่าแห่งที่สองเพื่อเป็นศูนย์บ่มเพาะนักธุรกิจน้อยในส่วนของสื่อการเรียนการสอนได้มีการพัฒนาและติดตั้งสมาร์ททีวีเพิ่มเติมจำนวน ยี่สิบ เครื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ สร้างห้องดิจิตอล classroom เพื่อใช้พื้นที่การเรียนรู้ และพัฒนาทักษะในศตวรรษที่สอง จัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบ All in One จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง เพื่อรองรับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล พร้อมทั้งจะทำโต๊ะอเนกประสงค์จำนวน สามสิบ ตัว สำหรับให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนอกเวลา การจัดสร้างบูธสำหรับจำหน่ายสินค้าภายในโรงเรียน จัดสร้างห้องตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อฝึกทักษะอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป พัฒนาพื้นที่โรงเรียนบ้านกู่เต่า จำนวน สิบหก ไร่ ที่เป็นโรงเรียนยุบรวมเป็นโรงเรียนศาสตร์ พระราชาสู่การพึ่งตนเองครบแบบครบวงจร และพัฒนาพื้นที่ว่างด้านหน้าโรงเรียนเป็นอาคารเรือนแถว เชิงพาณิชย์ชั้นเดียว จำนวน ยี่สิบ คูหา ตามโครงการจัดหาประโยชน์ในพื้นที่ของสถานศึกษา เพื่อนำรายได้มาจัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาและศึกษาของโรงเรียนอีกด้วย นายณรงค์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทุกโรงเรียนในประเทศไทย เป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ได้เอาใจใส่ดูแลและห่วงใยมาโดยตลอด มีสิ่งของพระราชทาน มีเรื่องราวต่างๆมาดูแล ฉะนั้นอยากจะฝากให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า แห่งนี้ ที่มีโอกาสกว่านักเรียนโรงเรียนอื่น จะต้องปฏิบัติดี เรียนดี มีความขยันความอดทน เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และตั้งใจทำหน้าที่และบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เทพาย บัญชี ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเชียงราย รายงาน
ที่หอประชุมอาเซียนศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นายพงศักดิ์ อินทรทัศน์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการเปิดโครงการดีเจเยาวชนเครือข่ายต่อต้านการตั้งครรภ์ไม่พร้อมของจังหวัดฉะเชิงเทราตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายแปดโรงเรียนจำนวนห้าสิบคนประกอบด้วยโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์สองโรงเรียนวัดนครเนื่องเขตโรงเรียนอนุบาลวัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์โรงเรียนหมอนทองวิทยาโรงเรียนวัดบางกระเจ็ดโรงเรียนวัดเปี่ยมนิโคธารามโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารและวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราเข้ารับการอบรมเพื่อสร้างแกนนำเยาวชนและเครือข่ายการประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในสถานศึกษาการอบรมในครั้งนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการพูดและการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องและการจัดรายการวิทยุอย่างไรให้น่าฟังโดยสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่นในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนางสาวอ่อนอุมาอารามศรีผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและนักจัดรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสระแก้วมาเป็นวิทยากรให้ความรู้และฝึกภาคปฏิบัติในการอ่านข่าวและจัดรายการในเบื้องต้นให้กับผู้เข้ารับการอบรมด้วยสำริดลำเลิศรายงาน
งั้นลองใหม่ หายใจ
ที่ห้องประชุมศรีสุขชั้น สิบสอง มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดการสัมมนาในหัวข้อโอกาสความท้าทาย และการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี โดยมีดอกเตอร์บุษบาชัยจินดา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรีให้การต้อนรับ สืบเนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจ และพัฒนาศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ด้วยการส่งเสริมกระบวนการผลิตสินค้า และการบริการที่ใช้เทคโนโลยีในระดับสูง จึงเห็นว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกมีความเหมาะสมที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เนื่องจากพื้นที่ภาคตะวันออกมีความพร้อมด้านการคมนาคมขนส่ง ได้แก่ท่าเรือสองแห่ง สนามบินอุตภเปา ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ และรถไฟทางคู่ รวมทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยได้โดยสะดวก อีกทั้งภาคตะวันออกเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ เช่นอุตสาหกรรมปิโตรเคมี อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน รวมถึงด้านการท่องเที่ยว ดังนั้นการผลักดันยุทธศาสตร์เรื่องระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนภาคตะวันออกและสถาบันการศึกษาจะมามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในด้านการพัฒนาและวิจัยให้กับภาคธุรกิจ และในโอกาสที่ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี ครบ สามสิบ ปี จึงได้มีการดำเนินการจัดสัมมนาดังกล่าวขึ้น โดยมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก รุ่งรัศบินตัน รายงาน ที่หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาชะโงก อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายวรพันธ์สุวรรณนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาส่วนราชการ ประกอบด้วยส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ทั้งนี้เพื่อต้องการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดนครนายก ให้ไปสู่เป้าหมายเมืองน่าอยู่ ด้วยการผลักดันให้เกิดการทำงานแบบการมีส่วนร่วม หรือการทำงานแบบเป็นทีม โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนตนเอง ชุมชนรู้จักวิเคราะห์ข้อมูล แยกแยะทุนทางสังคม และสภาพปัญหา จัดลำดับความต้องการของชุมชน สิ่งต่างๆเหล่านี้ นับวันจะมีแนวโน้มที่เกิดขึ้นกับชุมชน ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการพัฒนาจังหวัดนครนายก ให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน และสามารถเชื่อมโยงแนวนโยบาย พื้นฐาน และความต้องการของประชาชน ในระดับพื้นที่ให้เกิดเป็นรูปธรรม ทำให้หมู่บ้านทั้ง สี่ร้อยแปด หมู่บ้านของจังหวัดนครนายกมีความเข้มแข็ง อันจะเป็นประโยชน์ต่อราชการต่อไป โอกาสนี้นายประดิษฐ์ยมานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ที่มีผลงานดีเด่นที่ผ่านมาด้วย สมบัติเนินใหม่ รายงาน ที่หมู่ที่สามบ้านประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาหลวงพ่อพัฒน์อริโยเจ้าอาวาสวัดนาทวีและเกจิดังภาคใต้ฉายาเทพสามตาพร้อมคณะได้จัดทำพิธีบวงสรวงตั้งบายสีพร้อมผลไม้ขนมหวานน้ำชุดใหญ่เพื่อจัดตั้งเจดีย์บนก้อนหินขนาดใหญ่ก่อนจะทำการบูรณะที่พักศพและรอยเท้าหลวงปู่ทวดโดยมีนายขจรศักดิ์เจริญโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนางวันนีนวลแก้วรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาและนายกเทศบาลเมืองสะเดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อีกหลายท่านโดยมีหลวงพ่อพัฒน์อริโยเจ้าอาวาสเกจิดังภาคใต้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นได้มีงูเขียวจำนวนสองตัวได้ออกมาชูคอที่บริเวณหน้าที่พักศพหลวงปู่ทวดจนเสร็จพิธีงูเขียวจึงเลื้อยหายออกไปสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับคณะผู้ที่ร่วมงานเป็นอย่างมากต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ว่างูเขียวเป็นตัวแทนของพญานาคมาร่วมในพิธีดังกล่าวซึ่งบางคนก็ตีเป็นเลขหวยเพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปปรีชาสถิตเรืองศักดิ์รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล พันเอกวัชรพงษ์จันหอม ผู้บัญชาการนปค สี่สิบห้า นายบรรทูลอู่เจริญ หัวหน้าฝ่ายบริการด่านศุลกากรวังประจัน อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล พร้อมเจ้าหน้าที่ทหารและศุลกากรได้ทำลายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมูลค่ากว่าประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท สำหรับบุหรี่ไฟฟ้าดังกล่าว เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรวังประจันตรวจยึดจากรถทัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาในไทย โดยผ่านทางด่านวังประจันและจะมีการซุกซ่อนบุหรี่ไฟฟ้าตามจุดต่างๆบนรถทัวร์ ส่วนวิธีการทำลายนำเอาบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นอุปกรณ์สูบบุหรี่ไฟฟ้านำไปวางบนพื้นให้รถบดทับจนแหลกละเอียด จากนั้นนำไปเผาไฟอีกครั้ง ส่วนน้ำยาเคมีมีการเทใส่ถังรวมกัน และนำไปเผาไฟและฝังลงดิน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้มีการทำลายไพ่ป๊อกอีกจำนวนหนึ่งที่ตรวจยึดมาได้โดยการเผาเช่นกัน โดยนายบรรทูลอุเจริญกล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายมากกว่าบุหรี่ เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีส่วนผสมจากนิโคตินเหลว ผสมสารเคมี และใส่กลิ่นลงไป มีอันตรายมากกว่าเพราะว่าจะสูบเข้าไปโดยตรง โดยจะใช้แรงกระตุ้นจากไฟฟ้าเพื่อเป็นการเผาไหม้และเป็นของต้องห้ามนำเข้าตามนโยบายของกรมกุศลกากร การทำลายในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากนปค สี่สิบห้า เพื่อดำเนินการทำลายของกลางดังกล่าว นิตยาแสงมณี รายงาน
วัดลำบัวลอย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน สาธุชนทุกท่านให้ทราบว่าที่วัดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสนิท หรือท่านพระครูวรเวทนิวิต อดีตเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย มีเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก เช่น พระสมเด็จ นางพญา และจระเข้รุ่นสอง เหรียญรุ่นต่างๆ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และ ยี่สิบสาม อีกหลายรุ่น จึงแจ้งมายังผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อให้ทราบโดยทั่วกัน โปรดติดต่อโดยตรงในการเช่าบูชากับรองเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อสนิท ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวรอบรั้วภูธร ข่าวชาวบ้านของทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้กับผมอภิรัตน์กุลกันชัยและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ